ประเดิมจอเงินครั้งแรกกับ 3 นักแสดงคุณภาพ บอนนี่ อากิ และปุยนุ่น ใน Don't Sleep มึงนอน มึงตาย ภาพยนตร์สยองขวัญครบรส เข้าโรงฉาย 31 ตุลาคมนี้ เตรียมสยองครบรสส่งท้ายปีกันได้เลย เมื่อค่ายหนังภาพยนตร์คุณภาพ THONGKHAM FILMS พร้อมส่งภาพยนตร์เรื่องใหม่ Don't Sleep มึงนอน มึงตาย ภาพยนตร์แนวสยองขวัญหลอนระทึกสอดแทรกคอมเมดี้ ที่ต้นเหตุมาจากการเล่นผีถ้วยแก้ว ที่จะไม่ใช่เพียงแค่เกมอีกต่อไป ถ่ายทำด้วยกล้อง Sony Burano ทั้งเรื่อง จัดงานกาล่าพรีเมียร์ให้ได้ชมกันก่อนใคร ณ โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ สยามพารากอน ก่อนเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ 31 ตุลาคมนี้ ฝีมือกำกับและเขียนบทโดย เอม กฤติณัฐ วัชรานันทกุล ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง THONGKHAM FILMS และ DEC International พร้อมสัมภาษณ์ 3 นักแสดงคุณภาพ ประเดิมจอเงินภาพยนตร์เรื่องแรก
ก็ Don't Sleep ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับหนังเราได้คอนเซปต์ไอเดียใหม่ๆมาเราอยากเล่านำเสนอมุมมองใหม่ๆของหนังผีไทยครับเราได้คอนเซปต์ไอเดียมาจากการทำงานอย่างที่บอกการทำงาน production นะครับบางคนไม่ค่อยได้นอนนักแสดงนี่ยิ่งหนักเลยบางคนถ่ายละครตีสี่อะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไอเดียที่น่าสนใจดีในการเอามาทำร่วมกับ บทที่เป็นหนังผีเราเลยเอามาผสมกับ ผีแบบไทยๆกันเล่นแบบไทยคือหนังผีถ้วยแก้วซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นหนังผีถ้วยแก้วมานานแล้วเลยเอาสองคอนเซปต์นี้มารวมกันกลายเป็นหนังเรื่องนี้ Don't Sleep ครับผมแน่นอนครับ
นางเอกครับเรื่องนี้เป็นนางเอกครับผม
ก็จริงอย่างตัวละครทุกตัวเรา คัดมาจากความเข้ากันของ character อย่างนักแสดงอย่างพี่ปุ้ยอย่างเงี้ยตอนแรกผมตกใจมากผมคิดว่าพี่ปุ้ยจะเล่นบทคนง่วงนอนได้ขนาดนี้เพราะว่าอย่างพี่ปุ้ยบอกพี่ปุ้ยนอนตลอดใช่ไหมครับรู้สึกว่าพอมา cast มาเล่นอะไรแล้วเหมาะสมพี่ปังเองก็เป็น character ที่เราไม่ดูเรื่องเป็นใครแต่ว่าเขาจะเหมาะกับ character ประมาณนี้อะไรอย่างนี้ครับตัวพี่เมฆเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรเงี้ยดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ดึงเข้ามากับตัวละครต่างๆได้เหมาะสม
แน่นอนแน่นอนครับจริงครับ
น้อง ปิงน้องต้าอะไรแต่ละคนเล่นเก่งหมดเลยครับยากครับแสดงเยอะมากครับเรื่องนี้ <laughs> เราต้องคัดหลายรอบหลายคนเข้ามาเจอกันแล้วก็การเอาจูนเคมีเข้าร่วมกันเป็นเรื่องที่ยาก
เจอผีแต่ปุ้ยมองว่าผีเนี่ยไม่น่าจะไม่ใช่ตัวเมนของเรื่องนี้ปุ้ยว่าจริงๆแล้วอ่ะอาจจะเป็นความระทึกขวัญเขย่าขวัญมากกว่ามันเป็นการเหมือนเล่นกับจิตใจคนอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้นอนอ่ะคนที่ไม่ได้นอนจริงๆเนี่ยบางทีมันเกิดภาพหลอนได้อันนี้เราก็ต้องไปดูตอนจบเหมือนกันว่าตกลงอ่ะผีที่เห็นเนี่ยมันเป็นผีจริงหรือว่ามันเป็นอาการหลอนจากการไม่ได้นอนกันแน่ แล้วก็การที่ได้ร่วมงานกับทุกคนน่ะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากปุ้ยอยากจะเข้าบทกับต้าบ่อยที่สุดเขาเป็นคนที่อ่านบทและจำบทเป๊ะมากถึงบทจะมาเปลี่ยนหน้างานเขาก็ยังจำได้ ส่วนผู้กำกับเนี่ยจะบอกว่าเป็นคนที่พูดน้อยอยู่ในกองอย่างยิ้มอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขาสามารถทำให้การทำงานแม้จะเลิกตีสี่ตีห้าของเราเป็นในบรรยากาศที่มันสบายและไม่กดดัน ต่อให้เวลามันจะกระชั้นชิดมากๆแล้วจริงเหรอคะอันนั้นคือสภาพการเลี้ยงลูกที่แท้จริงค่ะอันนั้นคือสภาพจริงนะคะแต่ว่าเวลาออกกล้องเราก็อาจจะมีการทัชอัพเกิดขึ้น เรามีแฟนเด็ก เรามีลูกเด็ก เล็กแดงต้องเลี้ยงเนาะ อาการขอบตาดำกันแล้วค่ะ
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมค่อนข้างสนุกเอาจริงๆมันเป็นหนังเรื่องแรกของผมด้วย แล้วก็ ที่ผมรับเรื่องนี้จริง ๆ เพราะว่าผมชอบหนังแนวสยองขวัญอยู่แล้ว แล้วก็มันมีธีมของความที่เขาเรียกว่ามันไม่ใช่แค่สยองขวัญด้วยผี แต่มันสยองขวัญด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างซึ่งด้วยผมเองด้วยไม่ใช่ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะตอนที่เขาเสนอมาตอนแรกอะครับผมอ่านบทก่อนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยชอบชอบมากผมก็เลยรับเล่นเลย
แล้วพอผมเล่นบทเป็นไงคะ
บทเปลี่ยนครับ <laughs> แต่ผมก็ยังชอบอยู่ เอาจริงๆอ่ะคือผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นหนังที่ถ้ามันออกมาแล้วอ่ะมันจะเป็นหนังที่ผมสามารถดูแล้วผมก็สามารถยิ้มไปด้วย แบบเพลินคือผมเป็นคอหนังสยองขวัญไงฉะนั้นแล้วหนังสยองขวัญแค่ไหนผมก็ยิ้มผมก็สนุกครับฉะนั้นแล้วหนังเรื่องนี้ผมมั่นใจมากว่าผมอ่ะสามารถดูได้สักประมาณแบบ3 รอบ4 รอบ แล้วก็แบบสามารถดูกับเพื่อนอย่างเฮฮาได้เลย
ครับผม
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่สนุกครับ
เออ
โอเคค่ะ
จริงใจ
พี่ปังๆเล่นหนังผีมา
จริง
อ๋อครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรียกอะไร วิธีการกำกับก็เป็นแบบใหม่ๆนักแสดงก็เป็นน้องๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย ซึ่งแบบ แต่ละคนก็มีความสามารถที่หลากหลายกันออกไป ผู้กำกับก็ใหม่ ใหม่ ๆ แล้วก็จริงๆคือเป็นโลกใหม่อะนะครับมุมมองใหม่ ๆ ซึ่งแบบอันนี้น่าสนใจมาก ตัวผมเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราจะได้เรียนรู้นะแล้วก็พัฒนาไปกับโลกใหม่ ๆ ด้วยนะครับคือต้องบอกเลยไงยังไงก็ต้องลองไปดูครับ
กับผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผีอ่ะฉีกเลย
คือ จริง ๆ กับใครก็ได้เลยนะครับ ผี สัตว์อะไรก็ได้หมดเลย แต่ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีเสียดายมากๆเลยครับผม
เพิ่มบทไหมครับเล่น
เดี๋ยวตอนนี้เลยก็ได้นะครับ
เล่นกับผม
อย่าประมาทนะเฮ้ย
ปิงล่ะครับปิง
เต้นมากๆครับผมเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันนี้ตัวเองเล่นมาเป็นยังไงก็ ฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะ
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเซอร์ไพรส์เหรอครับก็
ทุกวัน
ทุกวัน ตอนนี้หมายถึงของ อ๋อแล้ว ก็ ฝากติดตามด้วยครับผม
เราไปจี้น้องเขา
ครับก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ character บทมันท้าทายมากอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าผมไม่เคยเล่นบทอะไรที่เป็นอย่างนี้มาก่อนแล้วคือเวลาที่คนเราไม่ได้นอนหลาย ๆ วันติดต่อกันมันจะ เหมือนเป็นบ้าแบบเกิดภาพหลอนเกิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าบทนี้ท้าทายมาก อันนั้นหัวโลนครับ
ไม่คือความต่าง
ผมรู้สึกว่า เรื่องเนี่ยครับ Don't Sleep เหมือน มันมีความสยองที่ ทั้งผีแล้วก็เล่นกับจิตใจ คนแบบมนุษย์อย่างเราด้วย เพราะว่าในเรื่องมันก็จะเล่าถึงความที่แบบ คนเรารู้สึกผิดแล้ว เกิดความรู้สึกนู้นความรู้สึกนี้ขึ้นมาทำให้หลอนอะไรพวกนี้ด้วยครับผมมันแตกต่าง
คือ character ตัวละครจะค่อนข้างใกล้ตัวจริง พอสมควรเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้แบบว่าต้องเปลี่ยนอะไรมากค่ะ แต่ก็อาจจะแค่แบบว่าเพิ่มความ ไม่อยากพูดเยอะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูค่ะว่า มันจะมีบาง ซีนที่เบียร์ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนก็มีเหมือนกันใช่ค่ะ
ติดตามได้ในหนังใช่ไหมคะ
ไปติดตามกันค่ะ
เซอร์ไพรส์ครับเป็นหนังเซอร์ไพรส์
สดเลยเหรอ ปกติก็สดอยู่แล้ว
ต่อบท
การเล่นน่ะ
ฝากด้วยนะครับ Don't Sleep ครับ อยากให้ไปดูในเยอะ เรารู้สึกว่าเรา อยากให้ทุกคนได้ดูอะไรที่แปลกใหม่เราคิดว่าด้วยการวิธีการเล่าเรื่องด้วยและอย่างที่หลายๆคนบอกว่าในตัวบทเองไม่ใช่แค่ผีเฉยมันมีเรื่องของจิตวิทยาเรื่องอะไรเรื่องจิตใจคนเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากเล่าอยากให้ทุกคนดูครับ
เหมือนกันเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมุมมอง ปุ้ยขอพูดในเรื่องของภาพแล้วก็มุมมองแล้วก็การตัดต่อดีกว่า เพราะว่าปุ้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นหนังผีแล้วเป็นหนังผีไทยอ่ะเราจะไม่ได้เห็นมุมภาพหรือว่าการตัดหรือการเล่าเรื่องแบบนี้ สักเท่าไหร่น้อยมากๆเลยปุ้ยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะใหม่ ใหม่มากๆสำหรับ ถ้าเป็นคนที่ดูหนังผีต่างประเทศอ่ะน่าจะถูกจริตกับเรื่องนี้
เบต้านิวครบสดทุกข่าว